เลคิเซ่ควิกปิดหูทายคำ
เลคิเซ่ควิซปิดหูทายคำหลอดไส้หลอดไส้หลอดไส้
ฮะ หลอดใหญ่
เฮ้ยหลอดไส้หลอดไส้
หลอดใหญ่
หลอดไส้ หลอดไส้
หลอดไส้
ถูกต้องถูกต้อง ตัวนำไฟฟ้า
ฮะ
ตัวนำไฟฟ้า
อะไรไฟฟ้า
ตัวนำไฟฟ้า
ไฟฟ้าอะไรวะขั้ว
ตัวนำไฟฟ้า
ถั่วดำ
ตัวนำไฟฟ้า
ขั้ว
ตัวนำไฟฟ้า
อะไรวะ ขั้ว
ตัว
ผ่านผ่านผ่าน
ระบบไฟฟ้าสามเฟส
โอ้โหยาว
ระบบไฟฟ้าสามเฟส
ระบบไฟ
ไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้า
สามเฟส
ฮะเฟส
สามเฟส
สามเฟส
มิเตอร์ไฟฟ้า
อะไรนะพีเตอร์
มิเตอร์ไฟฟ้า
มิเตอร์ไฟฟ้า
ถูกต้องถูกต้อง
ไฟถนนโซลาร์เซลล์
ฮะ
ไฟถนนโซลาร์เซลล์
ไฟ ไฟ
ถนน
ไฟ
ไฟถนน
ขนุน
ข้าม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 
พระอาทิตย์
ปลานิล
พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
ถูกแล้ว
เหรอ